ผมก็มีจดหมายวงเล็บลับ ถ้าคุณสนธิจะชี้แจงให้ผู้ชุมนุมทราบภายหลังกรุณาเล่าให้ละเอียด เรามาทำหน้าที่ขีดเส้นใต้หน้าที่ ใช้หนี้แผ่นดิน และมาทำบุญ ผมเป็นผู้ว่ากทมหกปี ผมเป็นผู้ว่ากทมหกปีเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดคนเดียวของประเทศไทย ที่ได้รับรางวัลแม็กไซไซ และเป็น <coughs> ผู้ว่าราชการจังหวัดคนเดียวของประเทศไทย ที่ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งเอเชียของเกาหลีใต้ จึง จึงต้องออกไปทำหน้าที่ แม้จะเสี่ยงก็ตาม พี่รองโทรศัพท์มาหาผมเมื่อเช้าก่อนหกโมงเช้า บอกสนธิ สนธิต้อง อยู่เป็นเสาหลักนะ แล้วก็ มีคุณพิภพ คุณสมศักดิ์ คุณสมเกียรติ ผมไม่ถามคำถามหรือความเห็นพี่รอง เพราะผมรู้ว่า พี่รองเป็นทหาร ที่เป็นทหารด้วยจิตใจไม่ใช่เป็นทหารเพียงแค่เสื้อผ้าหรือว่ายศตำแหน่ง พี่รองเป็นคนที่ คำไหนคำนั้น ที่สำคัญที่สุดพี่รองเป็นคน รักชาติรักบ้านรักเมือง และผม ได้ยินพี่รองพูด ผมก็บอกว่า จริงๆผมก็คิดเหมือนพี่รอง ฉะนั้นแล้ว กราบมาที่แทบเท้าพ่อแม่พี่น้อง และน้องปอง ที่เป็นห่วงเป็นใย เพราะว่า ถ้าผมไม่ติดที่พี่รอง ผมก็ทำแบบพี่รอง ทำไมเหรอพี่น้อง อย่าไปปิ้งปลาประชดแมว อย่าไปสู้สู้ได้แค่ไหนแค่นั้นแล้วก็กลับบ้าน เพราะว่านี่มันสงครามครั้งสุดท้าย บางครั้ง เมื่อคืนนี้พี่น้องฟังผมปราศัยคงเข้าใจคำพูดผม ที่ผมบอกพี่น้องว่า ถ้าผมตายสักคนหนึ่งแล้วแผ่นดินมันดีขึ้นผมยินดีตาย เพราะการสงครามมันต้องมี ผู้เสียสละพี่น้อง ไม่มีสงครามไหน ที่จะชนะได้ ถ้าไม่มีคนเสียสละพี่น้องจำเอาไว้ ถ้าเสียสละแล้ว ยังไม่ชนะสงคราม ก็ต้องถือว่า ชาตินี้บ้านนี้เมืองนี้ มีเวรมีกรรมมาแต่ภพก่อนชาติก่อนก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น คนที่ตัดสินใจขึ้นมาเป็นแกนนำประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้ว เอาทรัพย์วางไว้ข้างๆตัวเอาชีวิต ฝากเอาไว้กับฟ้า เป็นอย่างไรก็ต้องยอมให้มันเป็นกันอยู่แล้ว พี่น้องอย่าลืมว่า นี่คือบททดสอบความแข็งแกร่งของพวกเรา เปลี่ยนพลังความแค้น ให้เป็นพลังความมุ่งมั่น ที่จะต้องสู้ จนกว่าชนะถ้าไม่ชนะไม่ถอย เก็บ <coughs> น้ำตา เก็บความแค้น เอาไว้ในอกในใจ เปลี่ยนน้ำตาเปลี่ยนความแค้นอันนั้น เป็นความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช้เหตุการณ์ของคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์เหตุการณ์ของคุณจำลองศรีเมืองและอาจจะหลายเหตุการณ์อีกต่อต่อไป เป็นบทเรียนชี้ให้เห็น ว่า คนที่รักชาติรักศาสตร์รักกษัตริย์โดนตำรวจโดนนักการเมืองรังแกและตำรวจคนนั้น ที่อยู่เบื้องหลังหมายจับอันนี้ชื่อพลตำรวจเอกจงรักจุธานนท์ พลังความแค้น คำพูดที่บอกเล่าต่อๆไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน มันยังรุนแรงมากกว่าอาวุธมีดดาบที่ปักลงไปในขั้วหัวใจเขา เพราะมันเป็นพลังความแค้นของสังคมที่จะต้องจำชื่อจงรักจุฑานนท์และตระกูลเขาเอาไว้ไปจนตาย เอาพลังรักชาติออกมา สร้างความเพียร ให้เห็น ให้เห็น ให้เห็นว่าแม้คุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์ พี่จำลองศรีเมืองของผมจะถูกจับแล้วเราก็ไม่ท้อใช้ความเพียรอันนี้เดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปเพราะว่าถ้าเราท้อเราไม่เพียรจะทำให้สิ่งที่คุณชัยวัฒน์และพี่จำลองยอมสูญเสียอิสรภาพส่วนตัว ยอมขมขื่นในใจนั้นไร้ความหมายไปเลยพี่น้อง ให้ทั้งสองคนหรือจะเป็นใครต่อไปนั่งอยู่ในคุกแล้วก็อดยิ้มในใจไม่ได้และพูดบอกว่านี่แหละคือทหารเสือของพระราชาพระราชินีที่แท้จริง